ภาษาอังกฤษ สอง คำนี้ your and yours ใช้ต่างกันอย่างไร ซึ่งเป็นคำที่คนไทยสับสนมาก คลิปนี้ช่วยคุณได้แน่นอนครับ
อังกฤษออนไลน์
แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว.
Hi guys ต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่การเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับสตางค์อังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว วันนี้นะครับสตางค์จะพาทุกคนมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ สอง คำที่คนไทยหลายคนสับสนมากระหว่างคำว่า your and yours ต่างกันแค่มีตัว s หนึ่งตัว แต่หลายคนบอกว่าไม่รู้จะใช้ยังไง ซึ่งสองคำนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะมันมีความหมายอาจจะคล้ายกันแปลว่าของคุณ แต่เราใช้ในคนละบริบท ถ้าเราใช้ผิดนะครับ ความหมายจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง เอาเป็นว่าเรานะครับจะไปเรียนการใช้งาน สอง คำนี้กัน พร้อมยกตัวอย่างประโยคแบบเคลียร์ๆไปดูกันเลยครับ เราจะเริ่มจากคำว่า your นะครับ เป็นคำคุณศัพท์ที่แสดงถึงความเป็นเจ้าของหรือว่า possessive adjective และใช้นำหน้าคำนามเสมอครับ ตัวอย่างประโยคเช่น This is your pen. This is your pen แปลว่านี่คือปากกาของคุณ จะเห็นคำว่า your ตามด้วยคำนามคือคำว่า pen นั่นเองครับ ต่อมา Your brother lives in America. Your brother lives in America ประโยคนี้แปลว่าพี่ชายของคุณอาศัยอยู่ใน America คำว่า your ขึ้นต้นนะครับ และตามด้วยคำว่า brother เป็นคำนามครับ และอีกหนึ่งคำคือคำว่า yours คำนี้นะครับมี s มาความหมายเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เป็นคำสรรพนามที่แสดงความเป็นเจ้าของหรือว่า possessive pronoun ห้ามมีคำนามตามหลังเด็ดขาดนะครับ และก็ต้องรู้บริบทว่าพูดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่แล้วด้วย ตัวอย่างประโยคเช่น Is this yours? Is this yours? ประโยคนี้แปลว่าอันนี้ของคุณหรือเปล่าคำว่า yours ตรงนี้นะครับ ถ้าดูรูปเนี่ยก็คือแทนช้อนนั่นเองนะครับ คือผู้พูดกับผู้ฟังรู้กันว่ากำลังพูดถึงช้อนในบริบทนี้ครับ ตัวอย่างประโยคที่สอง Whose pen it is? Is it yours? Whose pen it is? Is it yours? ประโยคนี้แปลว่าปากกานี่ของใครเนี่ย ของคุณหรือเปล่าคำว่า yours ตรงนี้นะครับ แทนคำว่า pen ที่หมายถึงปากกานั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือการใช้ your and yours ที่ถูกต้องตามหลัก grammar ภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าใครนะครับสามารถจำได้ขึ้นใจรับรองว่าจะต้องเล่นเกมนี้ได้คะแนนเต็มแน่นอนกับ today's quiz quiz ในวันนี้นะครับเราจะมีโจทย์ภาษาอังกฤษมาให้คุณนะครับ แล้วก็แต่ละข้อเนี่ยจะเป็นประโยคและให้คุณเติมระหว่างคำว่า your and yours คุณผู้ชมจะต้องเลือกคำใดคำหนึ่งให้ถูกต้อง และถ้าคุณแม่นหลักการเติมสองคำนี้รับรองว่าทำควิสได้เต็มแน่นอน ไปทำกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง Is that blah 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 new bag? Is that blah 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 new bag? ประโยคนี้แปลว่าอันนั้นกระเป๋าใบใหม่ของคุณหรือเปล่า ตอบ your หรือ yours เลือกคำตอบที่ถูกต้องภายใน สาม วินาทีครับ The answer is your. Is that your new bag? จะเห็นคำว่า new bag คำว่า bag เป็นคำนามนะครับ new แปลว่าใหม่ กระเป๋าใบใหม่ ดังนั้นมีคำนามตามมาก็เลยต้องตอบว่า your นั่นเองครับ ข้อที่สอง This box is blah blah blah. This box is blah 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 ประโยคนี้แปลว่ากล่องนี้เป็นของคุณ ตอบอะไรดีระหว่าง your หรือ yours สามวินาทีหาคำตอบครับ The answer is yours. This box is yours. จะเห็นว่าหลัง yours มีแค่จุด full stop ตัวเดียวนั่นหมายความว่าไม่มีคำนามตามหลังก็เลยต้องตอบคำนี้นะครับ และข้อสุดท้าย I think this is blah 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 book. I think this is blah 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 book. ประโยคนี้แปลว่า ฉันคิดว่าหนังสือนี้เป็นของคุณนะ เลือกอะไรดีครับระหว่าง your หรือ yours สามวินาทีหาคำตอบครับ The answer is your. I think this is your book. มีคำว่า book ที่แปลว่าหนังสือเป็นคำนามตามหลัง เพราะฉะนั้นต้องตอบ your นั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือควิสในวันนี้หวังว่าน่าจะไม่ยากนะครับ ถ้าใครรู้หลักการใช้งาน สองคำนี้แล้ว อาจจะทำควิสได้เต็มแน่นอน แล้วก็สามารถนำไปใช้เรียนหนังสือ หรือแต่งประโยคหรือพูดคุยกับชาวต่างชาติก็ได้นะครับ แต่ความสนุกของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ สตังค์มีคำศัพท์มาให้คุณเล่นนี่ครับ ใบ้ว่าคำนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราทำยามว่างแบบไม่มีอะไรทำบางคนอาจจะทำเราได้เงิน บางคนอาจจะทำแล้วแบบขำๆเพื่อให้แก้เหงาไปวันๆนะครับ ใบ้ว่าตัว H เป็นตัวอักษรตัวแรกและตัวใหญ่ของคำนี้ ลองเรียงดูกันนะครับว่าคุณผู้ชมจะได้คำศัพท์อะไร และไปเช็คคำตอบได้ที่ description box หรือว่ากล่องคำอธิบายได้เลยนะครับ และนี่ก็คือการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์กับเรานะครับ ไม่ว่าคุณจะมีพื้นฐานมากหรือน้อยแค่ไหน เราอยู่เป็นเพื่อนคุณเพื่อเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ไปด้วยกันครับ ติดตามคลิปวิดีโอการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ได้ สาม ช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่าจะเป็น True ID In Trend แค่พิมพ์คำว่าอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว คุณก็จะเจอคลิปวิดีโอเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ฟรีๆ ทั้ง สาม ช่องทางนี้ครับ ครั้งหน้าสตางค์จะนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรมาฝึกภาษาอังกฤษกับคุณต่อ ต้องอดใจรอนะครับ แล้วเจอกันใน อี พี หน้ากับอังกฤษออนไลน์ แอมไฟน์ แต๊งกิ้ว วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บาย
อังกฤษออนไลน์
I'm fine, thank you.